สวัสดีครับ ผมปรีดาตันเต็มทรัพย์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บุรีรัมย์ช้าง International Circuit เป็น Hankook TSS Test Days ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มีนาคม อากาศเป็นใจเมื่อคืนฝนตกมาอย่างชุ่มฉ่ำนะครับ วันนี้อุณหภูมิเลยไม่ร้อนอย่างที่คาดการไว้ นักแข่งทีมแข่งทุกคนดูแลความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ทั้งนี้ทาง ที เอส เอส ก็ได้มีการเตรียมการ ไม่ว่าจะเรื่องของทีมแพทย์ประจำสนาม เหมือนกับวันแข่งเลยฮะ เอ่อเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมหากเกิดมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับสำหรับ สอง วันนี้เป็น Test Day ที่ตื่นเต้นด้วยเหตุผลที่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่มีการแสดงเจตจำนงที่จะมาร่วมทำการทดสอบเยอะที่สุด มีรถลงทำการทดสอบถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คัน ทุกรุ่นของ ที เอส เอส ไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่ Eco นะครับ Pick Up Compact จี ดี ซี จี ดี โฟร์ จี ที เอ็ม และ จี ดี สาม มีการตอบรับอย่างดีนะครับ ก็เป็น challenging task ของ Racing Spirit ที่จะต้องแสดงศักยภาพว่าถึงแม้ว่ามีจำนวนรถเพิ่มขึ้น แต่เราก็ยังคงไว้ซึ่งคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นด้านตรวจสภาพที่เข้มข้นนะครับ รวมถึงการ publicize หรือช่วยในการโปรโมททีมต่างๆ ให้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ทั้งนี้เรามีการจำกัดรถที่ลงทำการแข่งขันไม่ให้มากเกินไป ในแต่ละรุ่นก็จะมีขีดจำกัดที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับแรงม้าของรถรุ่นนั้นๆนะฮะ อย่างในรุ่น Eco เราจำกัดไว้ที่ สามสิบหก คัน ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ เอ่อ เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการที่จะสตาร์ทรถจากจุดหยุดนิ่ง standing start ไฟแดง ห้า ดวงดับ สามสิบหก คันนี่ถ้าเป็นสนามช้างเนี่ยก็น่าจะถึงโค้ง สิบสอง อะนะฮะ รุ่นกระบะก็เช่นกันนะครับ หกสิบ กว่าคันเข้ามา วันนี้จะมีการประชุมเพื่อพูดคุยกับนักแข่งในคลาส B ของกระบะว่าเราจะมีทิศทางยังไงนะครับ ช่วยกันที่จะรอมชอมเกี่ยวกับจำนวนรถที่จะต้องถูกตัดออกจากรายการนะครับ จี ดี โฟร์ โอ้โห จากปีที่แล้วเราเริ่มต้นเป็นครั้งแรกนะครับ ด้วยรถ สาม คัน ปีนี้ สิบเอ็ด คัน เป็นการเพิ่มอย่างก้าวกระโดดจริงๆนะครับ มีนักแข่งจากต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นอินโดมาเลนะครับ รวมถึงนิวซีแลนด์นะครับ ไทยเองแล้วก็ญี่ปุ่น ผมเพิ่งทราบเมื่อวานเองนะฮะว่ามีรถ Toyota Supra ลงทำการแข่งขันกับเราในรุ่น จี ดี โฟร์ นี้ถึง สี่ คัน คันหนึ่งเนี่ยมาจากอินโด อีกคันหนึ่งมาจากมาเลอีกคันหนึ่งมาจากญี่ปุ่น และอีกคันหนึ่ง เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่อัดสุทธิพงศ์สมิตชาตินะครับ จี ดี สาม เพิ่มขึ้นจากเดิมปีที่แล้วที่เริ่มต้นฤดูกาลด้วยรถเพียง ห้า คัน ตอนนี้ สิบ คันก็ก้าวกระโดดแล้วก็จะมีรถที่จะมาร่วมทำการแข่งขันกับเราที่เซปังเพิ่มอีกประมาณหนึ่งนะครับ line up ของรถก็สวยๆ ทั้งนั้นนะครับในทุกๆรุ่น จี ที เอ็ม เท่าๆเดิม แปด คันนะครับแล้วก็ จี ดี ซี ก็อยู่ที่ เก้า คัน Compact ก็ ยี่สิบสาม คันนะครับขึ้นมาจากเดิมในปีที่แล้วที่ สิบเก้า คัน ทาง ทีมงานต้องวางแผนแล้วก็ช่วยกันทำงานมากขึ้นด้วยการ เพิ่ม Weight Station ต่างๆ ก็จะมีการแยกจำเพาะว่ารุ่นนี้ชั่งน้ำหนักตรงนั้น รุ่นนั้นชั่งน้ำหนักตรงนี้ และอันใหม่ของเราที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือมี Weight Check Station อันนี้จะเป็นการทดลองใช้ในครั้งนี้ก็คือมีตาชั่งหลังจากที่รถเข้ามา Pit Entrance ไม่ต้องเลี้ยวเข้าไปใน pit นะครับ แต่จะเป็นคล้ายๆกับ Formula วัน ที่มีอุปกรณ์วางอยู่ เพื่อที่จะให้รถมาเช็คดูว่ารถคันไหนมีน้ำหนักเท่าไหร่ เพื่อที่จะมาดูว่ามันสอดคล้องกับ บี โอ พี ที่เราประกาศออกไปหรือไม่นะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงการ release หรือการส่ง Official บี โอ พี ในช่วงวันแข่งให้เร็วขึ้นครับ แล้วก็จุดเก็บรถเพื่อการตรวจสภาพอย่างเข้มข้นเหมือนเดิมนะฮะด้วยการเพิ่มปริมาณของเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด Test Day กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ตามผมไปดูกันที่สนามช้าง International Circuit ว่าตั้งแต่วันนี้ทั้งวันจะมีอะไร แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วงพักกลางวันแวะทาน บุฟเฟ่ของเราด้วยกันนะครับ เราเตรียมบุฟเฟ่จากโรงแรมอมรีพร้อมกับอาหารประจำเมืองบุรีรัมย์ไว้ให้กับนักแข่งทุกคนทีมแข่งทุกคนทานกัน เชิญครับ